ครึ่งลิงครึ่งมนุษย์ บรรพบุรุษคนใหม่เกิดขึ้นจากโครงกระดูกฟอสซิลที่มีจำนวนมากมายที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ โดยจอร์จ ฟิตแมน ลีเบอร์เกอร์กำลังยืนอยู่ในกับดักมรณะพร้อมรอยยิ้ม มันเป็นหลุมบนพื้นดินที่อยู่ห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของโจฮันเนสเบิร์กประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ ในหุบเขาสีน้ำตาลสันเขาที่ฝูงยีราฟมักจะเดินขบวนไปมาระหว่างต้นไม้ ผนังหินสีแดงของหลุมนั้นสูงกว่าศีรษะของเบอร์เกอร์ และมีบางจุดที่ชันพอที่จะทำให้การปีนขึ้นหรือลงนั้นค่อนข้างน่ากลัว เมื่อประมาณ สอง ล้านปีก่อนหลุมนั้นลึกกว่านี้มากไม่มีทางหนีสำหรับสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่ตกลงไป นี่เป็นเหตุผลที่เบอร์เกอร์ค้นพบฟอสซิลจำนวนมาก ซึ่งทำให้เขาอารมณ์ดี เขาโน้มตัวไปเหนือก้อนหินสีแดงใกล้กับก้นหลุม โดยใช้ปลายนิ้วลากส่วนที่ยื่นออกมาเป็นสีขาว มันดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแขน นั่นหมายความว่าเราพบคนอีกคนแล้ว โครงกระดูกสองโครงแรกที่ถูกนำออกจากหลุมเป็นโครงกระดูกชายวัยรุ่นอายุ สิบสอง หรือ สิบสาม ปี และโครงกระดูกหญิงวัยผู้ใหญ่ นักโบราณคดีมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยวิทเทอร์เซตในโจฮันเนสเบิร์ก และเพื่อนร่วมงานของเขาได้ประกาศเรื่องนี้ในเดือนเมษายน สองพันสิบ ถ้ำหินปูนที่ถูกกัดเซาะที่เรียกว่ามาลาปา ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องฟอสซิลมนุษย์โบราณ จนมักเรียกกันว่าแหล่งกำเนิดของมนุษยชาติ ชื่อเสียงดังกล่าวส่วนใหญ่มาจากการค้นพบเมื่อต้นคศที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นช่วงที่แอฟริกาใต้มีหลักฐานที่ดีที่สุดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ในยุคแรกๆ รวมถึงออสตราโลพิเทคัสแอฟริกันซัสซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดที่เรารู้จักในเวลานั้น เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การค้นพบครั้งสำคัญของครอบครัวลีคีในแทนซาเนียและเคนยา ตามมาด้วยการค้นพบโครงกระดูกของลูซี่อายุ สามจุดสอง ล้านปีที่โด่งดังในเอธิโอเปียโดยโดนัลด์โจแฮนสัน ทำให้สิทธิ์ในการอวดอ้างตั้งแต่เกิดเปลี่ยนไปเป็นแอฟริกาตะวันออก ซึ่งสิทธิ์ดังกล่าวก็ยังคงอยู่ที่นั่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลี เบอร์เกอร์ เขาเชื่อว่ามาลาปาอาจถือครองกุญแจสำคัญต่อหนึ่งในบทที่สำคัญที่สุด และเป็นที่เข้าใจน้อยที่สุดในเส้นทางวิวัฒนาการของมนุษย์นั่นคือต้นกำเนิดของสายพันธุ์แรกที่เหมือนกับเราพอที่จะเรียกว่ามนุษย์ได้ซึ่งก็คือสมาชิกในสกุลโฮโม ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวนั้นอาจจะเริ่มต้นขึ้น เขากล่าวขณะเริ่มไต่ขึ้นจากหลุม ในการประชุมนานาชาติของนักมานุษยวิทยาที่มินนิอาโปลิสเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เบอร์เกอร์และเพื่อนร่วมงานได้เสนอข้อโต้แย้งว่าทำไมสายพันธุ์เมเลพอ ซึ่งรู้จักกันในชื่อออสตราโลพิทิคัสซิเดเบอร์จึงอาจเป็นรูปแบบกลางระหว่างออสตราโลพิทดั้งเดิม และสกุลโฮโมของเราหลักฐานที่พวกเขาชี้ให้เห็น ได้แก่สมองเล็กๆของออสตราโลพิทซึ่งมีลักษณะทันสมัยอย่างน่าประหลาดใจ ไหล่ที่เหมือนลิงและแขนที่ดัดแปลงให้ปีนต้นไม้ได้ โดยติดอยู่กับมือที่ทันสมัยอย่างน่าประหลาดใจ ด้วยการจับที่แม่นยำของช่างทำเครื่องมือ ตามรายงานของนักวิจัยเท้าของตัวเมียที่โตเต็มวัยมีลักษณะที่แปลกประหลาดยิ่งกว่า ข้อเท้าที่ส่วนใหญ่ทันสมัยนั้นเชื่อมต่อกับกระดูกส้นเท้าที่ดั้งเดิมกว่าของเอ เอเฟเรนซิสซึ่งเป็นสายพันธุ์ของลูซี่ ซึ่งมีอายุมากกว่าอย่างน้อยหนึ่งล้านปี ในศาสตร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการโต้แย้งกันอย่างดุเดือด การอ้างสิทธิ์ดังกล่าวจะไม่มีทางถูกโต้แย้งอย่างแน่นอน แต่ไม่มีใครโต้แย้งว่าฟอสซิลของมาลาปาเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน แคโรล วอร์ดนักโบราณคดีมานุษยวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยมิสซูรี ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลิงและโฮมินินยุคแรก ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกมนุษย์และไพรเมตที่ไม่ใช่ลิงชนิดอื่นๆ นักวิจัยบางคนชอบใช้คำเก่ากว่าว่าโฮมินิดกล่าวว่า นี่เป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมาก เราไม่มีโครงกระดูกฟอสซิลชุดอื่นใดอีกเลย จนกระทั่งถึงมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเมื่อกว่า หนึ่งแสนปีก่อน ซึ่งมีลักษณะชัดเจนและสมบูรณ์เช่นนี้ ความอุดมสมบูรณ์และสภาพที่น่าทึ่งของซากดึกดำบรรพ์นั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับภูมิศาสตร์ที่แปลกประหลาดของสถานที่นี้ ดูเหมือนว่ามาลาปาจะเป็นทั้งแหล่งน้ำที่ให้ชีวิตและเป็นกับดักที่ดับชีวิตได้เมื่อสองล้านปีก่อน มีถ้ำน้ำใต้ดินที่เต็มไปด้วยถ้ำอยู่ใต้ที่ราบลุ่มที่มีป่าไม้ตื้นเขินและเนินเขาสลับซับซ้อน ถ้ำบางแห่งเปิดออกสู่ผิวน้ำผ่านทางเข้าที่ลาดชันหรือช่องแนวตั้งที่ทอดยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุต ในช่วงที่มีฝนตกซึ่งระดับน้ำใต้ดินสูงสัตว์ต่างๆ สามารถดื่มน้ำจากบ่อซึมใกล้ผิวน้ำได้อย่างง่ายดาย ในช่วงที่แห้งแล้งสัตว์เหล่านี้จะเสี่ยงภัยเข้าไปในหลุมที่มืดมิด โดยตามเสียงหรือกลิ่นของน้ำและเสี่ยงที่จะตกลงไปในช่องที่ซ่อนอยู่ กระดูกต้นแขนของเด็กชายมีรอยแตกร้าวซึ่งมักเกิดจากการตกลงมาจากที่สูงโดยเอาหัวลงก่อน สัตว์เหล่านี้ไม่มีทางเลือกอื่นพวกมันต้องการน้ำเพื่อความอยู่รอด ไบรอันคูนนักสัตววิทยาจากมหาวิทยาลัยจอห์นสเกินซึ่งเรียกสั้นๆว่าวิทซึ่งทำงานที่ไซมาลาป้ากล่าวหลังจากตาย ร่างกายของพวกมันจะถูกน้ำพัดลึกลงไปในระบบถ้ำมากขึ้น และถูกฝังในชั้นทรายและดินเหนียวหนาๆเพียงชั้นเดียวภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ แทนที่จะเป็นชั้นบางๆติดต่อกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นหากตะกอนสะสมตัวเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปี เบอร์เกอร์กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่มนุษย์โฮมินินทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันรู้จักมนุษย์โฮมินินอย่างน้อยสี่คนจากสถานที่ดังกล่าว เสียชีวิตห่างกันเป็นสัปดาห์หรือเป็นวัน ดังนั้นมนุษย์โฮมินินเหล่านี้จึงอาจรู้จักกันมาตั้งแต่เกิดก็ได้ การฝังศพอย่างรวดเร็วยังทำให้เนื้อมนุษย์ใช้เวลานานขึ้นในการย่อยสลาย โดยห่อหุ้มโครงกระดูกเมื่อตายไปแล้วตามการจัดเรียงเมื่อมีชีวิต แม้กระทั่งกระดูกเล็กๆของมือและเท้า การฝังศพอย่างรวดเร็วอาจทำให้ผิวหนังบางส่วนยังคงอยู่บนกะโหลกศีรษะของเด็กชายและบนขากรรไกรของผู้หญิงใกล้คาง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในฟอสซิลมนุษย์โฮมินิน นีน่าตาบลอนสกี นักมานุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตทและผู้เขียนหนังสือ Skin A Natural History ความเป็นไปได้ที่ผิวหนังของออสตราโลพิเทซีนจะถูกเก็บรักษาไว้นั้นเป็นสิ่งที่เจ๋งมาก สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เจ๋งมากคือความเป็นไปได้ในการระบุปฏิกิริยาของมนุษย์ใกล้ตัวต่อความร้อน เธอสนใจเป็นพิเศษว่าผิวหนังที่อ้างว่าเป็น หรือรอยประทับของผิวหนังที่กลายเป็นฟอสซิลหากเป็นแบบนั้น อาจมีหลักฐานของหนังศีรษะและขนบนใบหน้ารวมถึงต่อมเหงื่อที่มีความหนาแน่นสูงหรือไม่ เจบลอนสกี้คิดว่าต่อมดังกล่าวอาจเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับสมองที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งถือเป็นคุณลักษณะเฉพาะของมนุษย์มาช้านานชิมแปนซีซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดของเรา ใช้เวลาส่วนใหญ่หลบความร้อนจากดวงอาทิตย์ด้วยการคลุมป่า และมีความสามารถในการขับเหงื่อได้จำกัด บรรพบุรุษยุคแรกของเรามักจะอาศัยอยู่ในป่าเช่นกัน แต่เมื่อสภาพแวดล้อมแห้งแล้งขึ้นเมื่อประมาณ สอง ล้านปีก่อน พวกมันก็เริ่มหากินในทุ่งหญ้าที่เปิดโล่งมากขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับสมองซึ่งขึ้นชื่อว่าไวต่อความร้อนมาก สมองที่ใหญ่ขึ้นต้องการความเย็นมากขึ้น จบลอนสกี้สันนิษฐานว่าหากมีต่อมเหงื่อเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีขนตามร่างกายน้อยลง สมองก็จะเติบโตต่อไปได้เนื่องจากมนุษย์เริ่มใช้สมองที่ใหญ่ขึ้นเหล่านี้ในการทำเครื่องมือการวางแผน และกิจกรรมที่ท้าทายทางปัญญาอื่น ๆ แล้วสมองของ เอ เอส อี บี เอ ล่ะ คำถามนี้ทำให้เบอร์เกอร์ยิ้มกว้างอีกครั้ง สมองของ เอ เอส อี บี เอ มีขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Australopithecus แต่รูปร่างกลับเป็นเช่นนี้ ทีมของเบอร์เกอร์ร่วมกับพอลทอโรจาก European Synchrotron Radiation Facility ในเมืองเกรนอบประเทศฝรั่งเศสได้สร้างภาพความละเอียดสูงพิเศษหลายชุดเพื่อสร้างภาพจำลองแบบ endocast ซึ่งเป็นภาพกะโหลกศีรษะของเด็กชายที่แสดงโครงร่างทั่วไปของชั้นสมองด้านนอก กลีบหน้าผากของทั้งสองซีกดูเหมือนจะมีขนาดที่แตกต่างกัน คริสเตียนคานสันนักมานุษยวิทยาโบราณแห่งมหาวิทยาลัยวิท ซึ่งกำลังสร้างสมองของ เอ เอส อี บี เอ ขึ้นใหม่ ความไม่สมมาตรที่เห็นได้ชัดระหว่างซีกสมองซีกขวาและซีกซ้ายเป็นลักษณะเด่นของมนุษย์ เนื่องจากสมองของเรามีความเฉพาะทางมากขึ้น โดยซีกซ้ายเกี่ยวข้องกับภาษามากขึ้นในด้านนั้น คานสันมองเห็นสัญญาณของส่วนที่ยื่นออกมาในบริเวณของโบรคา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองที่เชื่อมโยงกับการประมวลผลภาษาในมนุษย์ยุคใหม่ แต่คณบดีฟ็อกจากโรงเรียนวิจัยขั้นสูงในซานตาเฟ ผู้เชี่ยวชาญด้าน endocast ฟอสซิล กล่าวเสริมว่าควรระมัดระวังว่าบริเวณของโบรคาถูกกำหนดโดยรอยพับเฉพาะในสมองและคงยากที่จะระบุได้จากการโป่งพองเพียงอย่างเดียว คำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ เอส อี บี เอ อาจอยู่ที่พลังในการไขความกระจ่างเกี่ยวกับต้นกำเนิดอันคลุมเครือของโฮโมการกำเนิดของสกุลของเราเป็นปริศนาสำหรับนักมานุษยวิทยาโบราณมานุษยวิทยามาช้านานอ กล่าวได้ว่ามีการโต้แย้งว่าฟอสซิลที่กระจัดกระจาย และแตกหักที่มีอายุมากกว่า สอง ล้านปีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่อยู่ในสกุลนี้ จากนั้นเมื่อประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านปีก่อน ฟอสซิลของโฮโมไม่ได้ปรากฏเพียงหนึ่งสายพันธุ์ แต่มีถึงสองสายพันธุ์หรืออาจถึงสามสายพันธุ์โดยส่วนใหญ่พบในแอฟริกาตะวันออก สายพันธุ์ที่มีสมองเล็กกว่าและดั้งเดิมกว่าเรียกว่าโฮโมฮาบิลิสหรือคนถนัดขวา ซึ่งเป็นชื่อที่หลุยส์ลีคีและเพื่อนร่วมงานตั้งให้กับตัวอย่างจากหุบเขาโอลดูไวในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับเครื่องมือหินหยาบหยาบรุ่นแรก นักวิจัยบางคนจัดกลุ่มตัวอย่างของโฮโมฮาบิลิสสองสามตัวอย่างเป็นสายพันธุ์แยกกันคือโฮโมรูดอนเฟนซิส จากนั้นยังมีโฮโมอิเร็กทัส รูปแบบในยุคแรกของแอฟริกาบางครั้งเรียกว่าโฮโมเออร์เกสเตอร์ ซึ่งมีสมองใหญ่กว่าร่างกายใหญ่กว่ามีความก้าวหน้ากว่าแต่ร่วมสมัยกว่าโดยมี เอช เอ บี ไอ เอ เอส น้อยกว่า ตัวละครเหล่านี้มาจากไหน วิลเลียม คิมเบล นักโบราณคดีมานุษยวิทยาแห่งหวมแห่งรัฐแอริโซนาและผู้อำนวยการสถาบันต้นกำเนิดมนุษย์ที่นั่น กล่าวว่าความพยายามที่จะค้นหาอดีตให้ลึกลงไปอีกนั้นยิ่งทำให้หงุดหงิดมากขึ้น มีตัวอย่างเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นคุณสามารถใส่พวกมันทั้งหมดลงในกล่องรองเท้าเล็กๆ และยังมีที่ว่างสำหรับรองเท้าดีๆสักคู่ เขากล่าว ขากรรไกรบนจากเมืองฮาดาในเอธิโอเปีย ซึ่งคิมเบลค้นพบเองมีอายุ สองจุดสาม ล้านปี ขากรรไกรล่างจากมาลาวีอาจมีอายุมากกว่า หนึ่งแสน ปี แม้ว่าการระบุอายุจะไม่ชัดเจน นักวิจัยบางคนอาจรวมชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะจากเคนยาที่มีอายุใกล้เคียงกันไว้ด้วยนั่นคือทั้งหมด โครงกระดูกของเอ ซิไดเบอร์ซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเช่นเดียวกับซากดึกดำบรรพ์กล่องรองเท้าเหล่านั้น เมื่อพิจารณาทางกายวิภาคแล้ว สายพันธุ์นี้มีลักษณะผสมผสานระหว่างลักษณะดั้งเดิมและขั้นสูง นอกจากแขนขาส่วนบนที่ยาวสมองขนาดเล็ก และกระดูกส้นเท้าแบบดั้งเดิมแล้วขนาดลำตัวที่เล็ก รวมถึงรูปร่างของฟันกรามและโหนกแก้มยังย้อนกลับไปถึงออสตราโลพิทยุคก่อน เช่น เอ แอฟริแคนัสที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาตอนใต้เมื่อ สองถึงสาม ล้านปีก่อน นักวิจัยบางคนเสนอว่าอาจเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นในภายหลังของสายพันธุ์ดังกล่าว ดาริล เดอรูอิเตอร์ นักโบราณคดีมานุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม และหนึ่งในทีมมาลาปา กล่าวว่าขาที่ยาวและข้อเท้าที่ยาวเป็นองค์ประกอบสำคัญในมนุษย์นอกจากนี้ เขายังกล่าวถึงกระดูกเชิงกรานที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อการเดินสองขา ฟันที่เล็กกว่าและกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวจมูกที่ยื่นออกมาและลักษณะอื่นๆของใบหน้า และมือที่ยึดจับได้อย่างแม่นยำลักษณะเหล่านี้เพียงพอที่ทีมจะเสนอว่าอาจเป็นสายพันธุ์ออสตราโลพิทที่น่าจะเป็นบรรพบุรุษของโฮโม แต่โฮโมตัวไหน ทีมวิจัยได้พิจารณาอย่างรอบคอบว่าโฮโมอิเร็กตัสเป็นสายพันธุ์ที่โดยทั่วไปถือว่าเป็นบรรพบุรุษโดยตรงของโฮโมเซเปียน หรือไม่หากเป็นเช่นนั้นสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่าซึ่งส่วนใหญ่มาจากแอฟริกาตะวันออกซึ่งปัจจุบันเชื่อกันว่าเป็นของโฮโม รวมถึง H. Habilis ซึ่งเป็นผู้ทำเครื่องมือดั้งเดิมของลุยลีคีก็จะกลายเป็นสาขาหนึ่งของต้นไม้ตระกูลที่ค่อยๆหายไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เสนอแนะว่าสายพันธุ์เหล่านี้อาจเป็นจุดจบของวิวัฒนาการ แต่ฟอสซิลของมาลาปาได้เพิ่มอิทธิพลในการถกเถียงนี้มากขึ้น เซดิบ้าตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เรียกว่าโฮโมก่อนอิเร็กตัสเดอรูอิเตอร์กล่าว อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ท้าทายมุมมองของสถาบันนี้คือเวลา หากเอ ซิไดเบอร์อายุ สอง ล้านปีเป็นบรรพบุรุษที่แท้จริงของโฮโมมันจะให้กำเนิดฟอสซิลที่เก่าแก่กว่านั้นซึ่งระบุเป็นโฮโม ในกล่องรองเท้าของบิลคิมเบอร์ได้อย่างไรฟอสซิลไม่สามารถเป็นบรรพบุรุษของสิ่งที่เก่าแก่กว่าตัวมันเองได้ เช่นเดียวกับที่ลูกสาวไม่สามารถให้กำเนิดแม่ของตัวเองได้ความเป็นไปได้อย่างหนึ่งคือ ตัวอย่างของเมเลพอแสดงถึงช่วงปลายของสายพันธุ์ที่คงอยู่ซึ่งให้กำเนิดโฮโมในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ แต่ทีมของเบอร์เกอร์ตั้งคำถามว่ากล่องรองเท้านั้นมีฟอสซิลโฮโมอยู่จริงหรือไม่เพราะท้ายที่สุดแล้ว ฟอสซิลเหล่านี้เป็นเพียงชิ้นส่วนเท่านั้นคิมเบอร์ไม่เชื่อ การมองข้ามชิ้นส่วนต่างๆนั้นเป็นเรื่องไร้สาระเพราะชิ้นส่วนต่างๆจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณได้เขากล่าว เขาชี้ให้เห็นว่าขากรรไกรบนจากฮาดามีฟันโค้งสั้นกว้างเหมือนมนุษย์ และมีปากที่แบนซึ่งทำให้มันอยู่ในสกุลโฮโมอย่างมั่นคงและมีอายุมากกว่าเอ ซิเดเบอร์อย่างน้อยสามแสน ปี อย่างไรก็ตามทีมของเบอร์เกอร์ยืนกรานว่าไม่เลยพอจะเปลี่ยนเกมได้ โครงกระดูกที่ประกอบกันเป็นข้อต่อนั้นมีอะไรมากกว่าผลรวมของส่วนประกอบต่างๆ โครงกระดูกเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อแยกชิ้นส่วนออกมาก็อาจทำให้เข้าใจผิดได้ ลองนึกถึงชิ้นส่วนของเอ ซิไดเบอร์ที่ดูเหมือนดั้งเดิมและชิ้นส่วนอื่นๆที่ดูเหมือนทันสมัยเขากล่าว ขากรรไกรของเฮอร์เดอร์ในลักษณะเดียวกันอาจไม่สามารถแสดงถึงส่วนอื่นๆของสัตว์ได้อย่างแม่นยำ ขากรรไกรของฮาดาสามารถหลอกลวงได้อย่างไร อาจมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ยุคหลังหรือไม่ก็ได้ ไม่มีอะไรในเซดิบาที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ เบอร์เกอร์กล่าวว่าหากขากรรไกรของฮาดาเป็นมนุษย์จริง การกำหนดอายุของมันอาจผิดพลาดก็ได้ซึ่งคิมเบลโต้แย้งอย่างหนักแน่นในขณะที่เขาสนับสนุนความถูกต้องของฟอสซิลของเขา ความจริงเกี่ยวกับตำแหน่งของ เอ เอส ซี ไอ บี เอ ในบรรพบุรุษของเราอาจยังคงถูกฝังอยู่ใต้ดิน ความสวยงามของสถานที่อย่างเมเลยพอ ก็คือมีกระดูกอีกมากมายและยังมีบุคคลอีกมากมายที่จะตามมา เบอร์เกอร์กล่าวในท้ายที่สุดฟอสซิลจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมไม่ใช่ข้อโต้แย้ง วิดีโอจบแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไร หากคุณชอบเนื้อหา เรื่องเล่าตำนานทฤษฎีหรือแม้แต่ข้อเท็จจริง สามารถติดตามและคอมเมนต์เพื่อแสดงแนวคิดที่แตกต่างได้ในช่องคอมเมนต์ นาทีนี้ LOG-Q จบการบรรยายและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า